Supreme Update สนับสนุนโดย สวัสดีครับเหล่าสาวก Supreme ชลบุรี อีเทค ทุกท่าน เรามาพบกันอีกครั้งกับ Supreme Update ขอแสดงความยินดีกับทีมขวัญใจของพวกเราทุกคน Supreme ชลบุรี อีเทค ที่สามารถเดินหน้าเก็บชัยชนะได้เป็นนัดที่สองติดต่อกันในศึกลูกยางไทยแลนด์ลีก สองพันสิบหก โดยจัดการไล่ต้อนทีมน้องใหม่เทศบาลเมืองแม่โจ้ คอสโมเชียงรายไปแบบขาดลอยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา พร้อมก้าวขึ้นมารั้งอันดับที่สามบนตารางคะแนนหลังจบการแข่งขันในสัปดาห์ที่สาม แม้ว่าโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคเฮดโค้ชคนเก่งจะตัดสินใจพักปริญญาพานแก้วและใส่ชื่อทิพย์วิมลภูคงน้ำลงเล่นแทนก็แทบจะไม่เห็นความแตกต่างเนื่องจากบรรดาตัวรุกอย่างวิลาวันอภิญญาพงศ์อัชราพรคงยศแอชลีย์เฟรเซอร์สามารถช่วยกันตบทำคะแนนได้อย่างไหลลื่นโดยเฉพาะในรายของกัปตันกิฟที่ช่วยเก็บคะแนนสำคัญให้กับทีมได้เกือบทุกครั้ง ชัยชนะเหนือเทศบาลเมืองแม่โจ้ด้วยคะแนนขาดลอยทั้งสามเซตยังคงวัดอะไรได้ไม่มากนักเพราะว่าศักยภาพโดยรวมของสุพรีมชลบุรีอีเทคเหนือกว่าชัดเจน แต่การเก็บสามแต้มติดต่อกันเป็นนัดที่สองส่งผลให้นักกีฬาทุกคนกลับมามีความมั่นใจเต็มเปี่ยมอีกครั้งรวมทั้งยังเป็นเหมือนการซ้อมใหญ่เพื่อเตรียมพร้อมที่จะดวลกับคู่แข่งรายอื่นๆต่อไป
ครับก็สำหรับเกมวันนี้เราก็พอใจนะครับ แล้วเราก็ได้ ลองนักกีฬาบางคนนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้เราก็มองเห็นว่าเอ่อเขาสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยเอ่อลุกได้อย่างเต็มที่นะครับลุกได้ได้อย่างเต็มที่ ตรงนี้เราก็คิดว่าเราก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในบางสิ่งบางอย่างที่เราขาดไปนะครับเอ่อวันนี้เรา เราเจอทีมไม่ไม่หนักมากก็เลยทำให้เราเล่นง่ายนะครับ แต่ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะหนักขึ้นนะครับ หนักขึ้นก็คือเราจะเจอคิงกรุงเทพนะครับ เราคงประมาทใครไม่ได้นะครับ เพราะว่าในแมตช์แรกเราแพ้แพ้มาครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บ รายละเอียดตรงนี้ให้ได้ทั้งคะแนนทั้งเซตนะครับ ทุกทุกครั้งเราต้องพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็คิดว่าถ้าเราเล่นฟอร์มอย่างนี้ก็มีโอกาสที่ที่จะขึ้นนะครับ อันดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็คิดว่าเรานี้ก็รักษาต่อไปในเรื่องของชัยชนะ ไม่ว่าชนะเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราขอให้ชนะไว้ก่อน เป็นขวัญและกำลังใจของทีมครับ เพื่อจะสู้ต่อไปครับผม
ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่พวกเราชนะก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีของทีม แล้วก็ตัวกิ๊บเองเนี่ยรู้สึกได้ว่าทีมเราเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองกันได้ดีขึ้นในในแมตช์นี้ค่ะ ก็สำหรับ แมตช์นี้เราเลือกใช้ตัวเซตคือน้องจิ๊บนะคะที่เพิ่งเพิ่งเข้ามาอยู่สุพรีมปีแรกเหมือนกันกับกิฟก็ถือว่าจิ๊บก็ถือว่าเป็นตัวเซตอีกผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่มีสไตล์การเล่นเป็นของตัวเองที่แตกต่างกันกับปริมนะคะคือคงคงจะพูดไม่ได้ว่าใครดีกว่าใครแต่เอาเป็นว่าเขามีสไตล์การเล่นที่ที่ค่อนข้างที่จะฉีกแล้วก็แตกต่างกันก็คงที่อยู่ที่ทางสตาฟโค้ชว่าจะเลือกใช้ใครแล้วก็ในวันนี้ก็ถือว่าจิ๊บทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆร่วมทีมทุกคนด้วยที่ช่วยกันเล่นแล้วก็ทำให้เกมของเราเนี่ยออกมาค่อนข้างจะลื่นไหลแล้วก็เอาชนะมาได้ค่ะ
สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของ Supreme ชลบุรี อีเทค จะได้เล่นที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองชลบุรีเป็นนัดที่ สาม ติดต่อกัน โดยจะพบกับคิงกรุงเทพมหานคร ในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เวลา สิบหกนาฬิกา โดยจะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport เจ็ด และ True for You แล้วอย่าลืมมาตามให้กำลังใจทีมรักของพวกเรากันนะครับ สวัสดี Supreme Update สนับสนุนโดย